สองสามผู้ใดกระถ่วงว่างามขึ้นบ่แม่นแหละแบกไม้ไผ่พี่น้องสิไปสวนมื้อนี้สิลงสวนปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะไขตู้ให้แน่ไขตู้ให้แน่ ไขจั่งซี้ก็ได้นี่ทั้งไขเองทั้งย่างเองเนาะแม่ส่งในพาแพร่เขารอหาเบิดอันนั้น
บ่เห็นตะทงสิไม่ใส่
มันก็อยู่นำกันนั่นแหละเอาไว้นำกันอยู่เห็นอยู่บ่แน่สงสัย
เห็นในห้องเกาะอยู่ที่ท้อง
เออส่งหน่อยๆฮะนี่เลาะหาในผักบางอย่างจะเข้าเออไปเอาไม้ไผ่พี่น้องไปเอาอยู่หน้าทนอยเพิ่นตัดให้ลำหนึ่งเปื้อนเสื้อเลยเด้อนี่ตัดให้ลำหนึ่งแล้วแบ่งครึ่งเนาะแบ่งครึ่งได้สองมื้อสิมาจัดการหัวสวนแล้วสองมื้อนั้นนะถ่ายคลิปแล้วแล้วก็เอาแมมโมรี่หั่นเอาไปว่าสิไปตัดต่อสุดท้ายไปเฮ็ดเหี้ยอยู่ตลาดเสียแมมร้อยสิบแปดกิกเสียเทิงคลิปเสียเทิงแมมเนาะก็เลยว่าได้ใส่กล้องโซนี่ถ่ายแทนถ้าอีถ้าใส่โกโปรดอกถ่ายมันเบาแน่มื้อนั้นเฮ็ดทั่วหั่นแม่นได้ขุดคุ้มมื้อนั้นในคลิปที่ถ่ายหั่นเฮาขุดคุ้มแล้วก็ฝังหัวอยู่แจ้ดิฝังหลักนี่เด้แล้วก็ฝังหลักหนึ่งอีกอยู่นี่แล้วก็ฝังอีกหลักหนึ่งอยู่กลางนี่คือเก่าหั่นแหละเนาะแล้วก็ฝังอยู่นี่อีกมื้อนี้เฮาก็มาพากันมารีวิวก่อนเนาะรีวิวสวนก่อนบาดหนึ่งตัวนี้มันเบือกข้างหน้าเนาะก็จะมีการจิกไว้ย่านไก่หมุนเขาเนาะเฮาจิกไว้จังซี่เขาเอิ้นว่าจิกแล้วก็ไปซื้อเอาปุ๋ยพี่น้องเอาฝุ่นฝุ่นนี่เขาเจ้าใส่ดอกไม้ดอกแต่ว่าเฮาหั้นซื้อมาใส่ผักผักเขามีคุณราคาแพงหน่อยหนึ่งนี่คือถุงผักเนาะถุงไหนผักที่เฮาสิปลูกนี่คือว่าสิปลูกถั่วพุ่มตัวนี้ที่นาสมสนิทเอาให้เนาะ
เออพุ่มก็หาคุดเป็นพุ่มเป็นพุ่มแถวน่ะ
แม่นเป็นพุ่มเป็นพุ่มมื้อนี้อีแม่ลงสวนก่อนหมู่แล้วเนาะเพิ่นลงมาเฮ็ดให้ล่ะบ่มบ่มน้ำปลาไว้แต่มื้อวานนี่แหละ
ว่าสิซาวดินเนี่ยซาวใส่พุ่นนี่
นี่ โอ้
ซาว
แม่เพิ่นซาวนานผักถาเนาะ
ใส่ขี้หมูกับอันนั้นกับฝุ่นนั่นแหละ
เออ
แต่มันแก้แดด
ก็บ่มีก็เป็นดอกเบิดละ
แก้แดดก็ว่าเหยาะเอียนี่
นี่อันนี้มันสวนผักกาดเฮาเนาะส่องไปซื้อเอาเบี้ยผักกาดอยู่ตลาดพี่น้องเพิ่นขายเบิดนี่
สลัดแล้วจะบ่ไปซื้อ
สามถุงสิบสิบสองพันแหมมื้อนั้นสามถุงสิบเขาก็บ่ขายเนาะขายสิบสองก็เลยว่าซื้อเลยแล้วก็มาปลูกเบิ่งแม่ผักกาดกกน้อยหนึ่งก็มีดอกแล้วพี่น้อง <laughs> แดดมันแห้งแดดมันแห้งผักกาดมันเลยแก่แก่แดด <laughs> มันแก่น้ำแดด
แก้แดดมัน แดดมันหัดหลาย
เออแดดมันหัดโผดเนาะหักเบื้องนี่มันก็แดดอีหลีได้แหละช่วงนี้ก็ลมลมพี่น้องเฮ็ดให้เฮาเจ็บป่วยบ่สบายเนาะไข้เป็นหวัดพากันเป็นหวัดปากเมออยู่เว้าเมอๆลอยๆเว้าถึงแนวผิดนำกะผ่านๆไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสา <laughs> ผักสลัดหั่นถามเบี้ยเขาเขาเขาหั่น
มึงห้างซื้อมื้อวานนี่เด้
มีบ่
อื้อก็ซื้อมื้อวานนี่
เจ้าฮู้บ่เขาถามซื้อเบี้ยเขาเขาว่าจั่งใดเขาว่ามีบ่เบี้ยสลัด
ใส่ตักมา
ขี้หมูบ่ข้อยถามซื้อเบี้ยสลัดเขาว่าจะซื้อกกใหญ่โลดข้อยขายมัดละพันกีบเขาว่า
ข้อยอยากปลูกมันม่วนว่าซั่น
<laughs> เขาว่าจะซื้อเอาซะนางกกหนึ่งเขาขายมัดหนึ่งหันสี่ห้ากกหันพันกีบแต่ว่าคันเราซื้อเป็นเบี้ยหันถุงหนึ่งมันก็ถือห้าพันสิบพันแล้วเขาเลยว่าเออข้อยแนะนำให้เจ้าซื้อเอาซะซื้อกินซะข้อยปลูกให้แล้วสบายแล้วเออเขาว่าจั่งซี้แหละมื้อเช้านี้ให้มัดละพันห้ามัดหกหกมัดห้าพันผักสลัดหกมัดสิบบาทพี่น้องผักบักใหญ่มัดบักใหญ่บักใหญ่อิหยังค่ะได้พุ่นขี้ไก่
ไก่คนสิใส่ซุมนี้นี่มันเหลืองๆโอ้ยเจ็บแอว
เออ เจ็บแอวแม่เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วก็เจ็บหลังเจ็บแอว
แอวไก่สด
แม่ขุดอันนั้นบ่ขุดคุ้มบ่ฟังหมักถั่วบ่
ไปขุดไหม
สิไปขุดคุ้มฟังหมักถั่วก่อนว่าจักบาทจักใดแล้วก็อันนี้มันยังนี่หมักถั่วตัวนี้หมักถั่วเครือสิปลูกหมักถั่วพุ่มนี่แหละเนาะปลูกพุ่มพุ่มหนึ่งจักหาหกไหนพุ่นแหละเนาะเฮ็ดสามสามคุ้มได้บ่สามหรือห้าคุ้มเนาะประมาณนั้นหมักถั่วพุ่มมาเบิ่งนำกันแต่ว่าจะว่ามันสิเกิดอยู่บ่เขาบอกว่ามันเบิดอายุสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่สองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่หกสิบหกหมดเลยติ แต่ว่าก็ลองปลูกเบิ่งเนาะมันสิได้หรือบ่คันได้ขึ้น
มันต้องมีเม็ดใดเม็ดบ่ได้ล่ะ
เนาะคันขึ้นก็แปลว่าได้คันบ่ขึ้นก็แปลว่าผักเบิดอายุ
มันหลายเม็ด สิปลูกสิปลูก
ออกไปตลาดค่ะ
นี่ดอกที่นี่
เอาดินมาใส่
เดี๋ยวเอาขี้ไก่ก่อนนี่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 แหละเกิดเกิดเกิดได้ในได้ก็เกิดเด้อแม่นซะบ่
อยู่ลุ่มต้นเผือกที่เฮาฟังอันนั้นเด็ดตอน
เกิดปลูกมัน อยากให้ไปโยนร้านพระบัวอยู่เรือนมาเรื่อย เดี๋ยวหนาเพิ่นอีกขึ้นลงลง
เดี๋ยวสหองสิมาเหตุการณ์ตัดเนาะ ซึบตัดตะนางพี่น้อง นี่เดี๋ยวมีตัดเก่าๆของอีแม่อู้เล็บมือสมาแหล่แท้เด้ <laughs> แล้วก็สิเฮ็ดหัวทางเขาเนาะเริ่มเริ่มเริ่มมีสีสันขึ้นแล้วพี่น้องหลังจากปีหนึ่งเต็มๆเกือบสองปีเฮาบ่ได้มาอนามัยบ่ได้เฮ็ดสวนเนาะปีนี้ก็ลงสวนลงหยังแบบงานอดิเรกพี่น้องได้ไม้อันหนึงมาอันนี้ไม้ไผ่อยู่พุ่นเห็นบ่ไม้ไผ่พูนพุ่นน่ะพอดีไก่ก็คือสิบ่ดื้อเข้าไปดอกติแม่ก่อนี่เบิดบ่ฮอดครึ่งเกาะซ้ำปีกายเฮาซื้อเกาะหนึ่งมีแต่เท่าใดบ่ฮอดบ่ฮอดแสนติแม่บัดปีนี้สองแสน
ฮอดนั่นแหละแต่
ฮอดบ่ปีนี้เกือบสองแสนหรือสองแสนปลายบ่จื้อปานใดรู้สึกว่ามันแพงมันขึ้นกระทบครึ่งหั้นนะราคามัน
เป็นแค่นี้มันจะเป็น
มีแต่สีแห้งๆเนาะตัวนี้มันเรือเรือหลายแท้ตัดเรือหลายบ่
บอกเขา เยี่ยมบอกเขาเยี่ยมมันจับ
บ่มีอันนั้นก็ไหวสับไม้มันอันนั้นเบิดเลย พวกป้าอันนั้นป้าทันนะ
อืม ตัดตายไปหมด
เออเออมีตะกอ
ยกเอาแล้ว
ไลฟ์โผล่แล้วจงไหวนี่
เนี่ยบ่แทะก่อนดึงมาแทะก่อน
นี่ ดึงแขกเลยตัดสิได้ตัดอีกด้วยนี่ เนาะมันไลฟ์โผล่
เกี่ยวเกี่ยวก่อนก็ได้ให้เกี่ยวก่อนจังมาหอดนี่ เป็ดยังบ่แล้วบ่ถึง
ยังห้ากระเทีย เจ้าเอ๋ยจะนอนมวนตีนอนประจักตื่น ทุกคนแม่ลงมาปู
บ่ ลมเบาเด็กหลายเด้ลมโอ้เขาหอนมันจะเป็นตัวมึกกัน
เนาะ สำเร็จไปแล้วท่านผู้ชมแล้วล่ะเด้ เป็นประตูหัวเฮาเนาะ ประตูแบบอัตโนมือคัดเอาก็อยู่ เฮาบ่จำเป็นต้องล็อกผักบางเทื่อก็สิไป หาตะปูมาตอกอยู่นี่เอาตะปูมาตอกซินี่เนาะเพื่อล็อกมันไว้น้อยหนึ่งมื้ออื่นก็ได้แต่นี่อยู่แล้วนี่เด้อ ถ้าสามารถปีนจังซี่มันก็บ่เหี้ยล่ะมันล็อกไว้แล้วเด้ เพราะว่าเวลาเฮาสิเข้าเฮาก็ ม้วนๆๆหน่อยหนึงเนาะ คัดตัดป้านี่แบบทุกปีหั่นแหละคิดว่าเสร็จแบบแตกต่างแต่มันก็ต่างบ่ได้ ย้อนหยัง ย้อนหยังแม่ โอ้ ท่านผู้ชมคอมเมนต์เอาเองเนาะ แต่พอดีแหละ
เฮ็ดบ่เป็น
ย้อนบ่เป็นอาชีพ มันบ่เป็นพรสวรรค์
บ่แม่นมืออาชีพ
มันมันเป็นพรสวรรค์ กล้องนี้เด้อ แค่แม่ซื้อสิบสอบขึ้นเลยแต่ถอนนี้
อ๋อก็ไปใส่นี่ใส่หัน
บ่